ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นกิจกรรมของแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงรายค่ะ ได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย จัดทำผีเสื้อซึ่งผลิตจากผ้าไทยประจำจังหวัดนะคะ เพื่อใช้สำหรับงานวันกาชาด 100 ปี ประจำปี 2566 ค่ะ นางสุภาเพ็ญสิริมาศประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย พร้อมกับนายวิทยาชมพูคำพัฒนาการจังหวัดเชียงราย ได้ร่วมกันค่ะจัดกิจกรรมทำผีเสื้อซึ่งผลิตจากผ้าไทยประจำจังหวัดนำไปใช้สำหรับงานวันกาชาด 100 ปี ร้านกาชาดกระทรวงมหาดไทยนะคะ โดยมีนางสุภาพันธ์หมั่นเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการรวมไปถึงสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย และหน่วยการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ซึ่งก็ร่วมกันทำที่ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงรายก็ได้จัดสรรให้ทุกอำเภอประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไทยที่มีผีเสื้อประดิษฐ์ไม่เกิน 3 นิ้ว พร้อมติดลวดสำหรับแขวน ซึ่งทางจังหวัดเชียงรายได้ประดิษฐ์ผีเสื้อจำนวน 1,400 ตัวนำส่งให้กับสำนักงานเลขานุการกรม กรมพัฒนาชุมชนนำไปร่วมสนับสนุนงานวันกาชาด 100 ปีต่อไป ถือเป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่ผ้าไทยในอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการประดิษฐ์งานฝีมือนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีอัตลักษณ์ด้วยการเป็นผ้าไทยประจำจังหวัดอีกด้วย